สวัสดีนะครับ สอบถามนะครับไม่ทราบว่าได้ยินอ๋อชัดนะครับสวัสดีพี่อำนาจนะครับถ้าเกิดว่าเสียงชัดก็เดี๋ยวแกะกล่องเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ <laughs> นี่นะครับวันนี้ได้เหรียญมานะครับ ผมได้เหรียญมาจากน้องๆทีมงานนะครับส่งเหรียญมาให้นะครับยอดเงินในกล่องประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็แกะเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้คิวน่าจะเยอะนะครับโอเคนะครับเสียงชัดนะครับขอขอบคุณมากนะครับ พี่สมชายแล้วก็ พี่อำนาจนะครับ คือไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับนานๆนานๆจะมาไลฟ์สักครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับ น้ำหนักประมาณ2กิโลนะครับกล่องนี้ 2.6 กิโลนะครับก็ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยที่เรายัง สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับใครที่ อยู่ในแวดวงเหรียญทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะครับลองศึกษาดูนะครับเหรียญตอนนี้ถึงแม้ว่าราคามันอาจจะ drop ลงมานะครับแต่ก็คือยังมีราคาเกินหน้าเหรียญอยู่นะครับ อันนี้ไลฟ์ไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานเพราะว่า รีบแกะรีบไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปทำ ธุระในเมืองต่อนะครับ นี่นะครับน้ำหนัก2กิโล2กิโล6ขีดนะครับยอดเงินประมาณ 4,000 นิดๆนะครับ ดูเหรียญ ที่มีจำนวนเยอะก่อนนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญ2บาทมานะครับ น่าจะประมาณ400เหรียญนะครับ400กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ2บาทสีเงิน อันนี้ปี50ทั้งหมดนะครับ 2บาทสีเงินปี50นะครับสีเงินมี3ปีพศนะครับ48 49 50แบบที่มีการซื้อขายกันบ่อยๆก็จะเป็นปี2550นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงจะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นปี50หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ผมแกะให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ อันนี้ปี50หมดเลยนะครับราคาซื้อขายในกลุ่มนะครับตอนนี้ไม่เกินเหรียญละ5 บาทนะครับ ราคาซื้อขายจริงๆนะครับใครที่ไม่เชื่อคิดว่าเอ้ยทำไมราคามันถูกนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูในกลุ่มซื้อขายแล้วจะเห็นว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับไม่น่าจะเกิน5 บาทนะครับส่วนราคาที่ผมรับซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละ3 บาทนะครับ เน้นครั้งละเยอะๆนะครับอันนี้100เหรียญนะครับ100เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อันนี้อีก100นะครับ วันนี้ได้มา400กว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ200 300นะครับ <coughs> อันนี้อีก400นะครับอันนี้ปี50ทั้งหมดนะครับปี48 49ผมไม่ได้รับนะครับ เนี่ยปี50ทั้งหมดเลยนะครับคือปี50เนี่ยจะพบเจอได้ยากกว่าปีอื่นๆนะครับแต่ว่าทำไมผมได้มาเยอะนะครับเพราะว่าผม มีน้องๆนะครับที่ทำงานด้านนี้นะครับ พบเจอเหรียญทุกวันนะครับเขา จะสังเกตนะครับพอเจอเหรียญแบบนี้เขาก็จะเก็บสะสมไว้แล้วก็ส่งมาขายให้ผมนะครับนี่400แล้วนะครับ400แล้วก็มีอีกนะครับ <coughs> นี่นะครับอันนี้น่าจะประมาณ40 50เหรียญนะครับ เป็นปี50หมดนะครับปี48 49ยังไม่รับนะครับ นี่นะครับอันนี้ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าผมซื้อไปไหนนะครับเดี๋ยวชุดเนี้ย ผมจะลงแบ่งปันหน้าเพจนะครับผมจะแบ่งปันในราคาเหรียญละ4 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับใครที่บอกว่า ราคาทำไมถูกจังนะครับซื้อ3แบ่งปันในราคาเหรียญละ4 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะลงแบ่งปันหน้าเพจ Saranrom Coin FC นะครับเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายได้จริงๆนะครับอันนี้ได้มา400กว่าเหรียญนะครับ2 บาท สีเงินนะครับ ปีพ.ศ. 2550มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับคราวนี้มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ10อันนี้เหรียญ5นะครับอันนี้เหรียญ10นะครับ อันนี้ดูแล้ววางไว้ก่อนนะครับ2 บาทสีเงินนะครับ เหรียญ5 บาท ดูรุ่นนี้แล้วกันนะครับ <coughs> รุ่นนี้ก็ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ 5 บาทเรือหงส์ อันนี้ปี30นะครับ เหรียญ5 บาทเรือหงส์ที่เราพบเจอกันบ่อยๆจะมี2ปีพศ ก็คือปี30นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาซื้อขายในกลุ่มตอนนี้10ถึงไม่น่าจะเกิน12 บาทนะครับปี30นะครับเนี่ยผมก็ได้มาน่าจะ 20-30 เหรียญนะครับ ยังเจอกันอยู่บ่อยๆราคาไม่แพงนะครับราคาที่ผมซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละไม่เกิน7 บาทนะครับ ซื้อ7ขาย10นะครับ ปี30เหรียญต่อไปนะครับปี30แล้วก็ ปี31น่าจะได้มา2เหรียญนะครับ อันนี้ปี31นะครับ ปี31ก็ จะหายากกว่าปี30นะครับถ้าเป็นปี31ผมซื้อเข้าตอนเนี้ย เหรียญละ20 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ20ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานปี31ซื้อเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ นี่ปี31นะครับเดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ แล้วก็ เหรียญที่เจอบ่อยๆนะครับ อันนี้10 บาท10 บาทปี34นะครับขายได้นะครับปี34สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ15-20 บาทนะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมรับซื้อเหรียญละ100ถึง200 บาท นี่ปี34นะครับ2534นะครับคือเหรียญ10 บาทขายได้แค่บางปีพศนะครับไม่ใช่ขายได้ทุกปีพศนะครับผมรับซื้ออะไรผมจะแจ้งไว้ชัดเจนหน้าเพจนะครับว่ารับซื้อปีพศอะไรนะครับ อันนี้ปี42ก็น่าจะได้มา10 กว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ2542สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ15-20 บาทนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายตอนนี้ไม่น่าจะเกิน30นะครับ นี่นะครับขายออก 25-30 จะขายออกได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทปี42นี่นะครับไปกันต่อนะครับ แล้วก็ เหรียญ10 บาทที่มีราคาขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับ2541เดี๋ยวมาดูว่าผมได้มากี่เหรียญนะครับ นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7น่าจะได้มาประมาณ10กว่าเหรียญนะครับ 8 9 10 11 12 13นะครับเนี่ยเหรียญ10 บาทปี41จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญนะครับยังพบเจอกันบ่อยๆคือยอดตามคู่มือในหนังสือ 900,000 กว่าเหรียญนะครับแต่จากการสังเกตจากประสบการณ์ที่พบเจอแล้วก็ซื้อขายนะครับผมว่าน่าจะมีเยอะกว่า 900,000 นะครับ ปี41เพราะว่ายังเจอกันบ่อยๆนะครับยอดตามคู่มือ 980,000 แต่ว่าผมคิดว่าเหรียญน่าจะมีมากกว่า 900,000 นะครับน่าจะมีเป็นล้านนะครับ แต่ก็คือราคาไม่ได้สูงนะครับถ้าเป็น10 บาทปี41ราคาซื้อขายในกลุ่มตอนนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ80 ถึง 90 บาท นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มีให้เห็นจริงๆในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าขายกัน80 90ต่อ1เหรียญแต่ว่าผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะครับผมก็จะซื้อมาขายอีกครั้งหนึ่งราคาที่ผมรับซื้อสภาพผ่านการใช้งานปี41จะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50 บาทนะครับ นี่นะครับก็คือง่ายๆคือผมเป็นเพจ พ่อค้านะครับผมเป็นพ่อค้าเหรียญมาทำคลิป ให้ข้อมูลแล้วก็รับซื้อเหรียญเพื่อที่จะนำไปขายต่อนะครับง่ายๆเลยนะครับรับซื้อไปขายนะครับ นี่นะครับซื้อตอนนี้เริ่มต้นที่50 บาทอันนี้10กว่าเหรียญนะครับถ้าเกิดว่า13เหรียญ13เหรียญใช้ไปก็130 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช้ส่งมาขายนะครับ13เหรียญคูณ50นะครับก็เพิ่มมูลค่าจากเหรียญ100กว่าบาทเป็นพันกว่าบาทได้นะครับ นี่นะครับ ปี41นะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือชุดนี้ อันนี้เหรียญ หลัก10หลักร้อยนะครับ ได้ครุฑมา1เหรียญนะครับ10 บาทครุฑ อันนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50ถึง100 บาทนะครับ ถ้าเป็นเอเปกตอนนี้นะครับ เอเปกตอนนี้ซื้อเหรียญละ50นะครับ ราคาแบบ ช่วงนี้ราคา drop ลงมาเยอะนะครับสำหรับเหรียญทุกชนิดนะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสอะไรก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ นี่สองเหรียญนะครับแล้วก็ได้เหรียญ5นะครับได้ออมสินมา1เหรียญนะครับออมสินตอนนี้ซื้อเข้าเหรียญละ20นะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนเคยซื้อ30 40 50แต่ว่าตอนนี้เหรียญราคาลดลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้ซื้อเหรียญละ20นะครับออมสิน <coughs> นี่นะครับเหรียญ5บาท ได้มาอีกแล้วนะครับ เหรียญ5บาทปีพศนี้เจอบ่อยนะครับ2546นะครับอันนี้1 2 3 4เหรียญนะครับได้เหรียญปี46สภาพปกตินะครับผ่านการใช้ปกติ4เหรียญแล้วก็ เหรียญสภาพชำรุดอีก1เหรียญนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าแสงมันสะท้อนหรือเปล่านะครับอันนี้เหรียญชำรุดนะครับ คืออาจจะล้างไม่ออกนะครับ อันนี้น่าจะขายอยู่เหรียญละ ไม่เกิน170 บาทนะครับ ราคาที่ผมขายออกนะครับใครอยากได้เหรียญนี้ทักได้นะครับแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ170นะครับ เพราะว่าผมได้มา100นิดๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ5 บาทปี46นะครับมาดูเหรียญสภาพปกตินะครับอันนี้ถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานไม่ชำรุด ไม่บิ่นเยอะจนเกินไปนะครับผมจะรับซื้อเหรียญละ250นี่นะครับ5 บาท5 บาท1เหรียญเปลี่ยนเป็น250นะครับคือราคาซื้อขายมันมีขึ้นมีลงตลอดนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อเหรียญละ400นะครับเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วแล้วก็400ลงมาเหลือ300นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ200ถึง250นะครับทำไมถึงปรับราคาซื้อลดลงเพราะว่า ราคาในกลุ่มซื้อขายมีการปรับลดลงนะครับปี46ในกลุ่มซื้อขายเนี่ย ขายกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ300ถึง350นะครับ <laughs> ราคาลงมาเยอะนะครับ นี่นะครับจาก 4-5 ปีที่แล้วผมเคยขายได้เหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า500นะครับใครที่เล่นเหรียญมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้ข้อมูลตรงนี้ดีนะครับว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่ต่ำกว่า500นะครับแต่ว่าตอนนี้หลายๆอย่างนะครับเศรษฐกิจแล้วก็ ทุกวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการอื่นๆนะครับของสะสมต่างๆพ่อค้าแม่ค้าอาจจะขายยากนิดนึงช่วงนี้นะครับ วงการเหรียญก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็คือพ่อค้าแม่ค้าอาจจะขายยากแต่ก็คือเป็นโอกาสดีของนักสะสมนะครับนักสะสมก็คือจะซื้อเหรียญในราคาที่ถูกลงนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือมาไลฟ์สดทักทายพอประมาณนะครับวันนี้ได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ได้มาค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวต้องพยายามขายนะครับนี่นะครับขายให้หมดนะครับ <laughs> ซื้อมาขายไปนะครับได้เหรียญ2 บาท สีเงินนะครับปี50อันนี้ได้มา400กว่าเหรียญนะครับ ใครสนใจ อยากจะซื้อไปเก็บสะสมติดตามข้อมูลหน้าเพจนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็ลงรีวิวแบ่งปันนะครับหน้าเพจหลักนะครับเพจ Saranrom Coin FC นะครับเพจสำรองเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงผมจะไม่ลงขายเหรียญนะครับจะลงแต่คลิปอย่างเดียวนะครับ คลิปแบ่งปัน ขายเหรียญนะครับจะไปลงทางเพจหลัก เพจ Saranrom Coin FC นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ได้มา ในวันนี้นะครับมาไลฟ์สดให้ดูนะครับแจ้งเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสำคัญก็คือการทำใบรับประกันเพจผมไม่เคยเรียกเก็บทำใบรับประกันนะครับใครที่มาขอซื้อเหรียญแล้วให้เราทำใบรับประกันอ่ะมิจฉาชีพ 100% อย่าไปหลงเชื่อนะครับเพจผมเป็นเพจรับซื้อจริงนะครับแล้วก็ มีตัวตนนะครับมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนให้ดูนะครับว่ามีเหรียญเข้ามามีการซื้อขายมีการนำเสนอข้อมูลนะครับไม่มีการทำใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับเรา ใช้เหรียญทุกวันอยู่แล้วนะครับเรายังไงเราก็ต้องใช้นะครับซื้อของนะครับ เงินทอนนะครับเราต้องใช้เหรียญเราแค่มาสังเกตแล้วก็จดจำรายละเอียดว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เหรียญอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน ถึงจะเป็นเหรียญหลักร้อยแต่มันก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ อันนี้ปี46นะครับ ได้มา5เหรียญนะครับ จาก25บาทนะครับเปลี่ยนเป็นเงินหลักพันบาทได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ชุดนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับถ้าใครเอาไปใช้ก็ได้แค่5 5 25นะครับ25บาทนะครับ ลองสังเกตลองศึกษาดูนะครับแล้วท่านก็อาจจะส่งมาขายหรือว่ามีของสะสมแบบนี้ไว้เก็บนะครับนี่นะครับมีราคาซื้อขายได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับไลฟ์นี้ประมาณนี้เจอกันไลฟ์ต่อไป ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ